ลิซ่า BLACKPINK ค่ะ K-POP คนแรกที่ถูกบันทึกชื่อใน Asian Hall of Fame บอกเลยว่างานนี้เขาคัดกันโหดมาก คำว่า K-POP คนแรกลงมาประทับองค์น้องลิซ่า BLACKPINK ของพวกเราอีกแล้วค่ะ ก็มีรายงานมานะคะว่าน้องลิซ่าจะกลายเป็นศิลปิน K-POP คนแรก ในประวัติศาสตร์ที่จะได้เข้าหอเกียรติยศ Asian Hall of Fame ซึ่งจะมีการมอบรางวัลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปีนี้ที่ Biltmore Hotel ในเมืองลอสแองเจลิสนะคะ ส่วน Asian Hall of Fame นั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสี่ ค่ะ โดยองค์กร Robert Shin Foundation มีขึ้นเพื่อที่จะยกย่องบุคคลเชื้อสายเอเชียนะคะ ที่ได้สร้างประโยชน์เป็นแบบอย่างเป็นผู้นำ แล้วก็ยังประสบความสำเร็จบนเวทีโลก ซึ่งสำหรับตัวน้องลิซ่าเองน้องได้รับรางวัลในครั้งนี้เนี่ยในฐานะ Cultural Icon นะ แล้วก็การมีชื่อบันทึกอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าจะต้องถูกคัดเลือกจากคณะกรรมการอย่างหนัก เห็นแคปชั่นที่เขามาลงก็คือคัดจาก สี่พัน ล้านคนใน สามสิบสาม ประเทศเลยนะ ที่เป็นบุคคลเชื้อสายเอเชียจากแวดวงต่างๆ ในฐานะผู้สร้างประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ซึ่งสรุปคนคนนั้นก็คือลลิสามโนบาลนะคะ เด็กสาวชาวไทยในฐานะศิลปิน K-POP ที่จะได้บันทึกชื่อเข้าหอเกียรติยศในครั้งนี้ ส่วนตัวน้องเองจะเดินทางไปรับรางวัลที่ แอล เอ หรือไม่ ยังไงแฟนๆอย่างเราก็คงต้องตามลุ้นกันต่อไปนะคะ แต่ถ้าไฟเขียวแล้วน้องสามารถเดินทางไปรับรางวัลได้ด้วยตัวเองจริงๆเนี่ย ทุกคนรอรับชมลุคสวยๆกันได้เลยค่ะ เพราะว่างานนี้มี Red Carpet ด้วย